ขันธ์ ๕ บ่แม่นโตเฮา บ่แม่นโตเขา เฮาก็บ่แม่นเฮาเด้อ เฮาหลง แล้วสิไปโกรธผู้ใด โกรธแนวบ่มีโต ขี้โง่เท่านั้นติเนาะ ไปโกรธนามธรรมเนาะ ไอ้สังขารที่ว่านั่น ความปรุงแต่งนั้นบ่มีโตเด้ หรือว่าถ้าแนวที่เป็นโตจับต้องได้คือกายหยาบนี่ อันนี้ก็เป็นดินน้ำไฟลม มีไผสิไปโกรธขี้ดินอยู่บ่ ไปเคียดให้ขี้ดินอยู่บ่ มีไผไปเคียดให้ลมอยู่บ่ มีไผไปเคียดให้ไฟอยู่บ่ มีไผไปโกรธให้น้ำอยู่บ่ บ่มี มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่ว่ามาร่วมตัวกันเป็นคน พัดลืมว่าเป็นธาตุเด้บาด เป็นผู้นั้นผู้นี้เกิดชอบเกิดซังขึ้นมาเด้บาด แค่ธาตุเราก็หลงแล้ว ส่วนที่เป็นรูป แล้วยังมีนามธรรมอีกสี่อย่างนะ เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ วิญญาณความรับรู้ สัญญาความจำได้หมายรู้ และก็สิ่งที่ร้ายกาจคือสังขารตัวปรุงแต่ง ปรุงได้แต่ให้เป็นปุญญาภิสังขาร ปรุงไปทางบุญ จะนำไปสู่สวรรค์หกชั้น ปุญญาภิสังขาร ก่อนจะตาย ถ้าปุญญาภิสังขารนี่ปรุงในจิตในใจ ผูกใจไว้ในบุญ ก็จะนำไปสวรรค์หกชั้น มนุษย์หนึ่ง ส่วนดีก็มีอยู่ แต่ส่วนมากมันจะเป็นส่วนที่โมหะโทสะ โลภโกรธหลงมาปรุง และจะนำไปอบายภูมิ